ตอนนี้กำลังจะไปติดตามสถานการณ์ ประตูน้ำบ้านบุ่งเบาครับ เจอเจ้าที่ครับขวางทางอยู่ เดี๋ยวเรามาดู ได้ข่าวว่าเขาเปิดบานนะครับ ไปดูครับ ว้าวเปิดบานแล้วครับ ประตูน้ำ บ้านบุ่งเบา อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ครับเปิด2 บานครับ เปิด2 บานโอ้น้ำแรงมากครับผม สองบานครับสองบาน นี่ครับ จ้า น้ำไหลแรงมากครับ โอ้น้ำส่ง ลง แม่น้ำมูลอย่างสวยงามครับ นู่นครับ น้ำส่งอย่างแรง สวยงามครับ เซียนเซียนมาเลยครับเย็นนี้ครับเซียนเซียนมาเลยครับ เซียนปลากดครับ ประตูน้ำบ้านบุ่งเบานะครับ มาเลยครับผม นี่มา จองสถานที่ไปแล้ว <laughs> ติดตามสถานการณ์น้ำครับ คนหว่านแหก็ป่าไปยังไม่มีเท่าไหร่ โอ้สวยงามครับสวยงาม ปลากดตัวเท่าแขนนี่ครับผมมาเลยครับ มีเซียนอยู่หนึ่งคนครับตอนนี้กลางวันครับ วันที่18กรกฎาคมครับผม ไอ้มาเบิ่งปลาขึ้นครับได้ปลาครับ โอ้ สูบตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากครับผม นี่หวานแหครับหวานแห สวบ มาเลยครับนี่
เราก็มีสิทธิ์ ถือดีๆนะกล้องจงจำทุกวันเด้ โอ้ลายตาตายตายหัวตาแค่ตัวนั้นจ้ะ
มาแล้วครับมาแล้ว ได้ตัว มีตัวครับ น่ะ ปลาขาวปลาขาว
โอ้โหเด้
ได้ตัวเยอะเนาะโอ้
ก็หลายแต่มันหลายมันจะกระโดดเนี่ย ไอ้เขาไปได้น้อยเขาเนาะ
มาเลยครับมาเลยครับ มือแรงครับเซียนปลากดครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอีสานบ้านจานซิตี้ครับผมสวัสดีครับ